สวัสดีค่ะ FC ทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้นุกไปซื้ออาหารน้องมานะคะ ของถุงทอง เป็นอาหารของถุงทองแล้วก็ ของน้องหมาจรแล้วก็แมวจรนะคะ กินด้วยกัน อันนี้คือได้ความเมตตาจากแม่นานะคะ แม่นา เมตตา ให้นุกซื้ออาหารให้ลูกๆ แล้วก็น้องหมาจรแมวจรนะคะ คือนุก ซาบซึ้งใจมากนะคะ แม่ช่วยนุกทุกอย่างเลยค่ะ ถ้าลำพังตัวนุกเองก็ คงไม่มีเงินซื้อเยอะขนาดนี้นะคะ แม่นาช่วยนุกทุกอย่างรวมถึงค่าเช่าบ้านแม่นาก็เมตตานะคะ กราบขอบพระคุณแม่นามากค่ะ ขอให้แม่นามีแต่ความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปนะคะ คือบุญคุณนี้ แค่คำว่าขอบคุณนี่คือมันยังน้อยไปค่ะ นุกจะเป็นคนดีแล้วก็ มีความเมตตาให้กับ น้องหมาจรแมวจร นุกจะตอบแทนแม่ด้วยการเป็นคนดี แล้วก็มีจิตใจเมตตานะคะ ขอบพระคุณแม่มากนะคะที่เมตตา คือได้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ที่ที่ปลอดภัยขึ้น ที่ที่อยู่แล้วไม่ต้องหวาดระแวงแล้วก็สบายใจ คือ ทั้งหมดคือความเมตตาของแม่นานะคะ ที่เมตตามา ก็ เป็นความซาบซึ้งใจที่นุกกับลูกๆ ไม่รู้จะตอบแทนยังไง ขอเป็นคนดีของสังคม แล้วก็ จะเมตตาน้องแมวจรหมาจรนะคะ นุกจะทำดีแบบนี้ตลอดไปนะคะ ขอกราบขอบพระคุณแม่จริงๆค่ะ ขอให้บุญเนี้ย ให้แม่นามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็ มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ให้มีความสุขอยู่แล้วก็มีความสุขมากขึ้น มากขึ้น มากขึ้น คือ จะขอบคุณยังไงก็คงไม่หมดนะคะ เพราะว่า ตั้งแต่แม่นาช่วยนุกมาเนี่ย ไม่ใช่น้อยๆนะคะ คือ เกิดมานุกก็ นุกรู้สึกว่าแม่ช่วยนุกมากจริงๆค่ะ ทั้งแม่นา แม่เกียงนะคะ แล้วก็ ขอบคุณ FC ทุกๆท่านที่เมตตาถุงทองแล้วก็สามสีนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ ที่เอ็นดูน้องนุกกราบขอบพระคุณมากๆนะคะ วันนี้ก็ อันนี้ค่ะ ดูถุงทองนอนค่ะ ดูถุงทอง นะคะ ขอบพระคุณแม่นาอีกครั้งนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ได้อาหารน้องหมามานะคะ น้องหมานี่เป็น 20 กิโล แล้วก็ของน้องแมวนี่ ไม่มีถุงใหญ่นะคะ มีถุง 7 กิโล 2 ถุงนุกก็เลยได้เอา 2 ถุงมา สงสัยถุงใหญ่จะหมดสต็อกนะคะ นุกก็เลยไม่ได้เอา ได้แต่ถุงนี้มา แต่ไม่เป็นไร ถ้าหมดแล้วนุกก็ซื้ออีกได้นะคะ กราบขอบพระคุณแม่มากนะคะ แล้วก็ FC ทุกๆท่านค่ะ ที่เมตตานุกนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ